เสียงลมแห่งฟูจิ เรื่องราวของนินจาผู้แสวงหาความหมายในเสียงลมที่พัดผ่านภูเขาฟูจิ เขาต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงและความไม่จีรังของโลก เรียนรู้ที่จะยอมรับ และพบความสงบภายในจิตใจ บทที่1เงาแห่งความไม่จีรัง บทที่1เงาแห่งความไม่จีรังเคนจิ นินจาหนุ่มผู้มีสายตาคมกริบดังเหยี่ยว เริ่มต้นการเดินทางขึ้นสู่ภูเขาฟูจิในยามเช้าตรู่แสงแรกของวันสาดส่อง ลอดผ่านม่านเมฆบางเบา เผยให้เห็นยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านป่าสนหนาทึบ ราวกับเสียงกระซิบจากวิญญาณบรรพบุรุษ เคนจิเดินเท้าอย่างเงียบเชียบท่ามกลางความเงียบสงบ เขาพยายามตั้งใจฟังเสียงลม เสียงที่ว่ากันว่าซ่อนความลับแห่งชีวิตและความตาย เสียงที่ปรมาจารย์ของเขากำชับหนาให้เขาต้องค้นหาให้พอหลายปีก่อน เคนจิได้รับการฝึกฝนวิชานินจาอย่างนั้นในป่าไผ่อาจารย์ของเขา ซึ่งเป็นซามูไรเฒ่าผู้มากประสบการณ์ เคี่ยวกรำให้เขาแข็งแกร่งอดทน และเฉลียวฉลาดเคนจิฝึกฝนการพรางตัว การต่อสู้ด้วยดาบการขว้างดาวกระจาย และศาสตร์แห่งการลอบสังหาร แต่สิ่งที่จารย์เน้นย้ำเสมอคือการทำความเข้าใจธรรมชาติ การอ่านใจคน และการยอมรับความไม่จีรังของชีวิตวันนี้เคนจิเดินทางมาถึงเชิงเขาฟูจิ ที่ซึ่งป่าซากุระกำลังเบ่งบานสะพรั่ง ดอกซากุระสีชมพูอ่อนปลิวสายไว้ตามสายลม ราวกับหิมะในฤดูใบไม้ผลิ เคนจิหยุดยืนมองภาพที่งดงามนั้นด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความงามอันน่าทึ่งนี้กลับแฝงไว้ด้วยความเศร้า เพราะเขารู้ดีว่าความงามนี้จะคงอยู่ได้เพียงชั่วครู่ ดอกซากุระจะร่วงโรยเหี่ยวเฉา และกลับคืนสู่ผืนดินในที่สุด ขณะที่เคนจิกำลังครุ่นคิดถึงความไม่จีรังของชีวิต สายลมก็พัดแรงขึ้น พัดพาดอกซากุระให้ร่วงหล่นลงมามากมาย ราวกับสายฝนสีชมพู เคนจิมองดูดอกซากุระที่ร่วงหล่นเหล่านั้นด้วยความรู้สึกสับสน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์ของเขาถึงให้เขามาค้นหาความหมายของเสียงลมที่ภูเขาฟูจิ ทำไมเขาต้องมาเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงแท้ ทำไมต้องเป็นเช่นนี้ และเคนจิพึมพำกับตัวเอง ทำไมความงามและความสุขถึงต้องมีวันสิ้นสุดทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่คล้ายกับเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ เสียงที่ทำให้เขาขนลุกซู่ ความไม่จีรังคือสัจธรรม นั้นกล่าวจึงยอมรับมันและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบสุข เคนจิหันซ้ายหันขวาเพื่อมองหาต่อของเสียง แต่เขาก็ไม่พบใครเลยรอบตัว มีเพียงดอกซากุระที่ร่วงโรยและสายลมที่พัดผ่านเท่านั้น เขาเริ่มตระหนักว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นอาจไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่อาจเป็นเสียงจากภายในจิตใจของเขาเอง เสียงที่สอนให้เขายอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปแม้แต่ชีวิตของเขาเอง บทที่2การเผชิญหน้ากับความจริง บทที่2การเผชิญหน้ากับความจริง เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่าน ต้นสนที่เชิงเขาฟูจิ เคนจินั่งกอดเข่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ความเศร้าโศกยังคงกัดกินหัวใจ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตถึงต้องเปลี่ยนแปลง ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างถึงไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป เขาคิดถึงดาบที่หัก คิดถึงหมู่บ้านที่ถูกทำลาย คิดทุกสิ่งถึงทุกสิ่งที่เขาเคยรู้จักและรัก ขณะที่เคนจิกำลังจมอยู่กับความสิ้นหวัง เขาก็ได้ยินเสียงไอเบาๆ ดังมาจากด้านหลังเมื่อหันไปมอง เขาก็พบกับชายชราคนหนึ่งสวมชุดซามูไรเก่าๆ ที่ดูซีดจางผมสีขาวโพลนยาวประบ่า ใบหน้าเต็มไปริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตากลับเปล่งประกายความเมตตาเจ้าหนุ่ม ดูเหมือนเจ้ากำลังทุกข์ใจ ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม เคนจิมองชายชราด้วยความสงสัย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ใครกันข้าเป็นเพียงคนแก่ที่หลงทางอยู่บนภูเขา ชายชรายิ้มเล็กน้อย แต่ข้าก็พอจะมองออกว่าอะไรที่กำลังรบกวนจิตใจเจ้าเคนจิเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชายชราฟัง เขาเล่าถึงดาบที่หัก หมู่บ้านที่ถูกทำลาย และความสิ้นหวังที่กัดกินหัวใจเมื่อเคนจิเล่าจบ ชายชราก็ไม่ได้พูดอะไร เขานั่งลงข้างๆเคนจิ และมองไปยังยอดเขาฟูจิที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ เจ้าหนุ่มชายชรากล่าวขึ้นหลังจากเงียบไปนาน เจ้าเห็นยอดเขาฟูจิไหม เคนจิพยักหน้ายอดเขานั้นดูแข็งแกร่งและมั่นคงใช่ไหม ชายชราถามใช่เคนจิตอบ แต่เจ้าหารู้ไหมว่าแม้แต่ยอดเขาฟูจิเองก็ยังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หิมะที่ปกคลุมยอดเขาละลายไปตามฤดูกาล หินผาแตกหักจากการกัดเซาะของลมฝน ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่คงอยู่ตลอดไป ความจริงที่เจ้าต้องเรียนรู้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ความสุขความทุกข์ ความสำเร็จความล้มเหลวทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงชั่วคราว อย่าจมอยู่กับอดีตอย่าหวาดกลัวอนาคต จงอยู่กับปัจจุบันและยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ชายชราหยิบก้อนหินเล็กๆขึ้นมา แล้วโยนมันลงไปในลำธารเล็กๆ ที่ไหลผ่าน เจ้าเห็นก้อนหินก้อนนั้นไหม ชายชราถาม มันตกลงไปในน้ำแล้วก็หายไป เจ้าคิดว่ามันหายไปไหน เคนจิส่ายหน้า มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนที่อยู่ มันอาจจะถูกพัดพาไปยังทะเล หรืออาจจะจมลงไปใต้พื้นทราย แต่ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน มันก็ยังคงเป็นก้อนหินอยู่เช่นเดิม ชายชราอธิบาย ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อสิ่งหนึ่งจบลง สิ่งใหม่ก็จะเริ่มต้นขึ้นเสมอ จงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา เคนจิมองชายชราด้วยความเข้าใจ เขาเริ่มหนักว่าความทุกข์ของเขาไม่ได้เกิดจากการสูญเสีย แต่เกิดจากการเขาไม่ยอมความเปลี่ยนแปลง เขาพยายามยึดติดกับอดีตที่ไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้ ขอบคุณท่านเคนจิกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้นข้าเข้าใจแล้ว ชายชรายิ้มให้เคนจิจงจำไว้ว่าความเข้มแข็งไม่ได้อยู่ที่การต่อต้านการเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ที่การยอมรับมัน จากนั้นชายชราก็ลุกขึ้นยืน และเดินจากไปเคนจิมองตามชายชราจนลับสายตา เขารู้สึกว่าความเศร้าโศกในใจเริ่มจางหายไป เขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เขาตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้และเริ่มต้นชีวิตใหม่ บทที่ 3 เสียงกระซิบแห่งลม บทที่ 3 เสียงกระซิบแห่งลม เคนจิเริ่มออกเดินทางขึ้นสู่ภูเขาฟูจิในเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแรกของวันสาดส่องลงมาต้องยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ทำให้ภูเขาดูยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นกว่าเดิม เคนจิสูดลมหายใจลึกๆ อากาศบริสุทธิ์เย็นเยียบปะทะเข้ากับปอดของเขา เขาตั้งมั่นในจิตใจว่าจะต้องค้นพบความหมายของลมให้ได้ ไม่ว่าต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากเพียงใดก็ตาม เส้นทางขึ้นเขาเริ่มด้วยทางเดินที่ค่อนข้างราบเรียบ ผ่านป่าสนเขียวอุ่มที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่าน แสงแดดส่องลอดผ่านไม้ลงมาเป็นลำแสงสวยงาม เคนจิเดินไปอย่างช้าๆ สังเกตทุกสิ่งรอบตัว เขาได้ยินเสียงนกร้องเสียงแมลง และเสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กๆ แต่สิ่งที่เขาตั้งใจฟังมากที่สุดคือเสียงลมลมที่พัดผ่านใบไม้ ลมที่พัดผ่านช่องเขา ลมที่พัดผ่านยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ เมื่อเขาเดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นไม้เริ่มเบาบางลงพื้นที่ส่วนใหญ่กลายเป็นหินและกรวดอากาศเริ่มหนาวเย็นมากขึ้น และลมก็พัดแรงขึ้น เคนจิหยุดพักเป็นระยะๆ เพื่อดื่มน้ำและกินข้าวปั้นที่เตรียมมา เขาเงี่ยหูฟังเสียงลมที่พัดผ่านตัวเขาไป มันเป็นเสียงที่หลากหลาย บางครั้งก็แผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบ บางครั้งก็รุนแรงเหมือนเสียงคำราม เขารู้สึกว่ามันกำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขา แต่เขายังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เขาพยายามทำสมาธิ จดจ่ออยู่กับลมหายใจของตัวเอง เขาพยายามปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านทั้งหมด และเปิดใจรับฟังสิ่งที่ลมต้องการจะบอกเขา หลับตาลง และจินตนาการว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของลม เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาฟูจิ เขาพยายามที่จะรู้สึกถึงพลังของลม พลังที่สามารถพัดพาเมฆหมอก พลังที่สามารถกัดเซาะหินผา พลังที่สามารถสร้างสรรค์และทำลายทุกสิ่ง ความพยายามของเคนจิเริ่มส่งผล เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเชื่อมโยงกับลมมากขึ้น เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นของลมที่พัดผ่านผิวหนังของเขา เขาสัมผัสได้ถึงพลังของลมที่ผลักดันให้เขาเดินหน้าต่อไป เขาเริ่มเข้าใจว่าลมไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่มีชีวิต มีจิตวิญญาณ เขานึกถึงคำพูดของซามูไรชรา ลมคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ลมสอนให้เรารู้จักความยืดหยุ่น ลมสอนให้เรารู้จักการปรับตัว ลมสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง เคนจิเริ่มเข้าใจความหมายของคำพูดเหล่านั้น ลมไม่เคยหยุดนิ่งลมเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ลมปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ลมปล่อยวางสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว ขณะที่เคนจิเดินขึ้นไปสูงขึ้น เขาเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนโขดหิน ชายชราสวมชุดซามูไรเก่าๆ ใบหน้าของเขาเต็มไปริ้วรอยแห่งวัย แต่ดวงตาของเขากลับเปล่งประกายด้วยความเฉลียวฉลาด เคนจิรู้สึกถึงพลังอำนาจที่แผ่ออกมาจากชายชราคนนี้ เคนจิเดินเข้าไปหาชายชราและคำนับอย่างสุภาพ ท่านคือใครหรือเขากล่าว ชายชรามองมาที่เคนจิด้วยรอยยิ้ม ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งลม เขาตอบ ข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่นานแล้วเคนจิรู้สึกประหลาดใจท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าจะมา เขาถามลมกระซิบให้ข้าฟัง ชายชราตอบลมบอกว่าเจ้ากำลังเดินทางมาเพื่อค้นหาความหมายของลม เคนจิรู้สึกทึ่งในความสามารถของชายชรา เขาไม่เคยพบใครที่มีความเข้าใจในลมลึกซึ้งเท่านี้มาก่อน ท่านจะช่วยข้าได้หรือไม่เคนจิถาม ข้าต้องการที่จะเข้าใจลมให้มากกว่านี้ แน่นอนชายชราตอบข้าจะสอนเจ้าทุกสิ่งที่ข้ารู้ แต่เจ้าต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง บทที่ 4 บททดสอบแห่งจิตใจ บทที่ 4 บทสอบแห่งจิตใจ เสียงลมหวีดหวิว พัดโชยมาตามแนวป่าสนบนไหล่เขาฟูจิ เคนจิรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แทรกซึมเข้าไปในกระดูกสันหลัง แม้ว่าเขาจะสวมใส่ชุดเกราะซามูไรที่ได้รับการขัดเงามาเป็นอย่างดีก็ตามอาจารย์ของเขากล่าวไว้ว่า บททดสอบที่แท้จริงของนักรบมิได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่อยู่ที่ความแข็งแกร่งของจิตใจคำกล่าวนี้ดังอยู่ในห้วงความคิดของเคนจิ ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในป่าทึบ แสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดที่ค่อยๆปกคลุมไปทั่วบริเวณทันใดนั้นเอง เคนจิก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกชื่อของเขา เสียงนั้นแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบของสายลม แต่กลับเต็มไปด้วยความโหยหาเมื่อหันกลับไปมอง เคนจิก็ต้องตกตะลึง เขาเห็นภาพของหมู่บ้านที่เขาจากมา ภาพของครอบครัวที่เขารักภาพของชีวิตที่แสนสุขสงบที่เขาเคยมี ความคิดถึงถาโถมเข้ามาในจิตใจของเขาอย่างรุนแรง ราวกับคลื่นยักษ์ที่ซัดสาดเข้าใส่ชายฝั่งกลับมาเถิดเคนจิ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง กลับมาหาครอบครัวของเจ้ากลับมาสู่ชีวิตที่แสนสุขสงบ เจ้าไม่จำเป็นต้องทนทุกข์ทรมานกับการฝึกฝนอันแสนยากลำบาก ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตในสงคราม เคนจิรู้สึกถึงความลังเลที่เกิดขึ้นในจิตใจของเขา เขาอยากจะหันหลังกลับ อยากจะวิ่งกลับไปหาครอบครัว อยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้เผชิญมาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ดีว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริง เขาต้องการที่จะเป็นซามูไรที่แข็งแกร่งและกล้าหาญ เขาต้องการที่จะปกป้องคนที่เขารัก เขาต้องการที่จะทำตามความฝันของเขา เคนจิสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รวบรวมสติทั้งหมดที่เขามี เขาหลับตาลงชั่วครู่ แล้วค่อยลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพลวงตาทั้งหมดยังคงอยู่ตรงหน้าเขา แต่คราวนี้เขาไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เขาจดจำคำสอนของอาจารย์ได้ภาพลวงตาเหล่านี้ เป็นเพียงบททดสอบจิตใจจงอย่าหลงกลกับสิ่งที่เจ้าเห็น จงยึดมั่นในเป้าหมายของเจ้า เคนจิค่อยก้าวเท้าไปข้างหน้า ตรงไปยังภาพลวงตาเหล่านั้นอย่างไม่ลังเล เมื่อเขาเดินผ่านภาพเหล่านั้นไปภาพเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป ราวกับหมอกที่จางหายไปเมื่อต้องแสงอาทิตย์ เคนจิรู้ว่าเขาได้ผ่านบททดสอบแรกไปแล้ว แต่เขาก็รู้ว่า ยังมีบททดสอบอีกมากมายรอเขาอยู่ข้างหน้า เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ความลังเล และความสงสัยในตัวเอง แต่เขาจะต้องไม่ยอมแพ้ เขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น และกล้าหาญขึ้น เพื่อที่จะเป็นซามูไรที่แท้จริง เคนจิเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เสียงลมยังคงพัดหวีดหวิว แต่คราวนี้ เขาไม่ได้รู้สึกถึงความเย็นเยียบอีกแล้ว เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในจิตใจ ความอบอุ่นแห่งความมุ่งมั่น ความอุ่นแห่งความกล้าหาญและความอบอุ่นแห่งความหวัง เขาเชื่อมั่นว่า เขาจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรค และบรรลุเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ได้ บทที่ 5 ความสงบภายใน บทที่ 5 ความสงบภายใน หลังจากที่เคนจิได้ร่ำเรียนวิชาจากซามูไรชรามาหลายวัน เขาเริ่มเข้าใจถึงแก่นแท้ของการต่อสู้และการใช้ชีวิตมากขึ้น ซามูไรชราสอนให้เขาควบคุมลมหายใจฝึกสมาธิ และมองลึกลงไปในจิตใจของตนเอง เพื่อค้นหาความสงบที่แท้จริง เคนจิยังคงรู้สึกถึงความว้าวุ่นในใจ เขายังคงหวาดกลัวต่อความตายและความพ่ายแพ้ แม้ว่าเขาจะพัฒนาทักษะดาบไปมากแล้วก็ตาม เจ้ายังขาดความสงบภายในซามูไรชรากล่าวขณะที่พวกเขานั่งอยู่บนเชิงเขาฟูจิ ความกลัวและความกังวลเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางจากการบรรลุศักยภาพสูงสุด จงขึ้นไปบนยอดเขาฟูจิ ทำสมาธิและฟังเสียงลม เสียงลมจะนำทางเจ้าไปสู่ความสงบ เคนจิรับฟังคำแนะนำของซามูไรชราด้วยความตั้งใจ เขาเตรียมตัวเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาฟูจิในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาแบกเป้สัมภาระเล็กน้อย ซึ่งบรรจุอาหารและน้ำดื่มที่จำเป็นเขาเดินขึ้นเขาอย่างช้าๆแต่สม่ำเสมอ พยายามควบคุมลมหายใจและรักษาสมาธิไว้ เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาฟูจิเคนจิพบความเงียบสงบที่น่าอัศจรรย์ ท้องฟ้าเป็นสีครามสดใสและสายลมพัดโชยอย่างอ่อนโยน เขาเลือกสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการทำสมาธิ นั่งขัดสมาธิบนพื้นหินและหลับตาลง เคนจิเริ่มทำสมาธิ เขาพยายามกำจัดความคิดฟุ้งซ่านออกจากจิตใจ แต่ความคิดเหล่านั้นกลับเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาคิดถึงการต่อสู้ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เขาคิดถึงความตายและความพ่ายแพ้ เขาคิดถึงคนที่เขารัก และเป็นห่วงซามูไรชราเคยบอกว่าให้ฟังเสียงลม เคนจิจึงตั้งใจฟังเสียงลม เสียงลมพัดผ่านหูของเขา เสียงลมดังกระซิบแผ่วเบา เสียงลมเป็นเสียงของธรรมชาติ เป็นเสียงของการเปลี่ยนแปลง เป็นเสียงของชีวิตและความตายในที่สุด เคนจิก็เริ่มเข้าใจความหมายของเสียงลม เสียงลมไม่ได้บอกให้เขากลัว เสียงลมไม่ได้บอกเขากังวล เสียงลมบอกให้เขาปล่อยวาง เสียงลมบอกให้เขาอยู่กับปัจจุบัน เสียงลมบอกให้เขายอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเคนจิเข้าใจความหมายของเสียงลม ความกลัวและความกังวลในใจของเขาก็เริ่มจางหายไปความสงบเข้ามาแทนที่ เคนจิรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความสงบที่มาจากภายในจิตใจของเขาเอง เคนจิใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำสมาธิบนยอดเขาฟูจิ เมื่อเขาเปิดตาขึ้น เขาก็พบว่าโลกทั้งใบแปรดูต่างออกไป เขาไม่ได้มองโลกด้วยความกลัวและความกังวลอีกต่อไป เขามองโลกด้วยความสงบและความเข้าใจ เคนจิรู้ว่าเขาได้พบกับความสงบภายในแล้ว บทที่ 6 การกลับคืนสู่โลก เคนจิสูดลมหายใจลึก มองยอดภูเขาไฟฟูที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเป็นครั้งสุดท้าย เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านราวกับกระซิบอำลาเขาโค้งคำนับให้กับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ และเริ่มต้นการเดินทางลงจากภูเขา เส้นทางที่เคยยากลำบาก กลับดูง่ายดายขึ้นด้วยจิตใจที่เบิกบาน เคนจิก้าวเดินอย่างมั่นคง ไม่มีความลังเลอยู่ในใจอีกต่อไป ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากซามูไรชราได้เปลี่ยนเขาไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้เป็นเพียงเด็กหนุ่มผู้สิ้นหวังอีกต่อไป แต่เป็นชายหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกภายนอกระหว่างทางลงเขา เคนจิได้พบกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังประสบปัญหาในการเก็บเกี่ยวพืชผล เนื่องจากขาดแคลนน้ำในการเกษตร เคนจิสังเกตเห็นแหล่งน้ำใต้ดินที่ซ่อนอยู่ จึงเสนอตัวเข้าช่วยเหลือ เขาใช้ความรู้เรื่องการจัดการน้ำที่ได้เรียนรู้จากซามูไรชรา วางแผนและแนะนำวิธีการขุดคลองส่งน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ชาวบ้านต่างประหลาดใจในความรู้ความสามารถของเคนจิ พวกเขาไม่เคยคิดว่าเด็กหนุ่มที่เคยดูอ่อนแอจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ถึงเพียงนี้ ท่านช่างมีความรู้ยิ่งนัก ข้าไม่เคยเห็นใครทำเช่นนี้มาก่อน ชายชราคนหนึ่งกล่าวด้วยความเคารพ เคนจิยิ้มอย่างอ่อนโยนข้าเพียงแต่ได้เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ท่านหนึ่งเท่านั้น ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันขุดคลองตามคำแนะนำของเคนจิ ในที่สุดน้ำก็ไหลออกมาหล่อเลี้ยงไร่นา พืชผลกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ชาวบ้านต่างยินดีปรีดาและขอบคุณเคนจิอย่างสุดซึ้ง เคนจิรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ใช้ความรู้ของตนช่วยเหลือผู้อื่น เขาตระหนักว่าความรู้ที่ได้รับมานั้นมีค่าอย่างยิ่ง และเขาสัญญาว่าจะใช้มันเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นต่อไป หลังจากช่วยเหลือชาวบ้านเคนจิเดินทางต่อไปจนถึงหมู่บ้านที่ตั้งอยู่เชิงเขา ผู้คนในหมู่บ้านต่างต้อนรับเขาด้วยความอบอุ่น พวกเขาได้ยินเรื่องราวความช่วยเหลือของเคนจิ และรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง เคนจิได้รับการเชื้อเชิญให้พักอาศัยในหมู่บ้าน แต่เขาปฏิเสธอย่างสุภาพ เขาตั้งใจที่จะเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง ก่อนจากลาชาวบ้านมองขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับเคนจิ เป็นเสบียงอาหารและเครื่องนุ่งห่มที่จำเป็นสำหรับการเดินทาง เคนจิรับของขวัญเหล่านั้นด้วยความขอบคุณ เขาให้สัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนพวกเขาอีกครั้ง ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ชาวบ้านกล่าวพร้อมเพรียงกัน เคนจิโค้งคำนับลาชาวบ้านและเริ่มต้นการเดินทางกลับบ้าน เขาก้าวเดินด้วยความมั่นใจ รู้สึกถึงพลังที่เปี่ยมล้นอยู่ในตัว เขาไม่ได้กลับไปในฐานะเด็กหนุ่มผู้สิ้นหวัง แต่กลับไปในฐานะชายหนุ่มผู้มีความหวังและพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลก เสียงลมแห่งฟูจิยังคงดังก้องอยู่ในใจของเคนจิ เป็นเสียงแห่งความทรงจำ เสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง และเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เขาตระหนักว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางทางกายภาพ แต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจที่นำพาเขาไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตนเองและโลกใบนี้ เขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตด้วยความกล้าหาญและความหวัง บทที่ 7 การเดินทางครั้งใหม่ เสียงลมแห่งฟูจิยังคงก้องกังวานในหัวใจของเคนจิ แม้ว่าเขาจำลาสำนักดาบและจากลาอาจารย์ไปแล้ว ความรู้และความสงบที่เขาได้รับมานั้นฝัง รากลึกเกินกว่าจะลืมเลือนได้ เคนจิยืนอยู่บนทางแยกเล็กๆ มองไปอย่างเส้นทางที่ทอดตัวยาวสุดสายตา แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมากระทบกับใบหน้าของเขา ดวงตาคมกริบเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่น การเดินทางครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาตัดสินใจที่จะนำความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาไปปันให้กับผู้คนในดินแดนต่างๆ ที่ยังขาดแคลนทั้งความรู้และสันติสุข เคนจิเชื่อว่าดาบไม่ได้มีไว้เพื่อการเข่นฆ่าเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้เพื่อปกป้องสิ่งที่ถูกต้องและช่วยเหลือผู้อื่นได้ เขาออกเดินทางโดยมีเพียงดาบคาตานะคู่ใจและชุดกิโมโนเก่า ติดตัวไปเท่านั้นระหว่างทาง เคนจิได้พบเจอกับผู้คนมากมาย ทั้งชาวนาที่ยากจนนักเดินทางที่เหนื่อยล้า และพ่อค้าที่ร่ำรวย แต่ละคนต่างก็มีเรื่องราวและความทุกข์ที่แตกต่างกันไป เคนจิพยายามที่จะช่วยเหลือพวกเขาเท่าที่เขาจะทำได้ บางครั้งเขาก็ช่วยชาวนาไถนาบางครั้ง เขาก็ช่วยนักเดินทางขนสัมภาระ และบางครั้งเขาก็ช่วยพ่อค้าเจรจาต่อรองราคาวันหนึ่ง เคนจิได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนัก หมู่บ้านแห่งนี้ถูกกลุ่มโจรป่าคุกคามอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะออกจากบ้าน เคนจิเห็นใจชาวบ้านเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือพวกเขา เคนจิได้รวบรวมชาวบ้านและสอนวิธีการต่อสู้และการป้องกันตัวตนให้แก่พวกเขา เขาฝึกฝนพวกเขาอย่างหนักทั้งวันทั้งคืน จนในที่สุดชาวบ้านก็เริ่มมีความกล้าหาญและมีความสามารถในการป้องกันตัวเองมากขึ้น เมื่อกลุ่มโจรป่ากลับมาอีกครั้ง ชาวบ้านก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขา เคนจิเป็นผู้นำในการต่อสู้ครั้งนี้ เขาใช้ทักษะดาบที่เขามีทั้งหมดในการต่อสู้กับหัวหน้าโจรป่า การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่ในที่สุดเคนจิก็สามารถเอาชนะหัวหน้าโจรป่าได้สำเร็จ เมื่อหัวหน้าโจรป่าพ่ายแพ้ กลุ่มโจรป่าที่เหลือก็แตกกระไปชาวบ้านต่างดีใจ และขอบคุณเคนจิเป็นอย่างมาก พวกเขาจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองให้แก่เขาและยกย่องให้เขาเป็นวีรบุรุษ เคนจิรู้สึกยินดีที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากความทุกข์ยาก แต่เขาก็ไม่ได้หลงระเริงไปกับชื่อเสียง เขาตระหนักดีว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือจากเขา หลังจากที่พักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นเป็นเวลาหลายวัน เคนจิก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางต่อไป เขากล่าวลาชาวบ้านด้วยความเคารพ และสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนพวกเขาอีกครั้ง ชาวบ้านต่างอวยพรให้เขาเดินทางปลอดภัย และขอให้ประสบความสำเร็จในการเดินทางครั้งใหม่ของเขา เคนจิออกเดินทางอีกครั้ง เสียงลมแห่งฟูจิยังคงก้องกังวานอยู่ในหัวใจของเขา เขาเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะแบ่งปันความรู้และความสงบให้แก่ผู้อื่น เขาเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้จะนำพาเขาไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ และช่วยให้เขาเติบโตเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น